สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พามากินส้มตำนะคะ ส้มตำส้มตำฝีมือนะคะ น้องนัทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ดูตำนะคะ ดูตำก็รู้นะคะชำนาญมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยจ้าแวะมาทานกันได้นะคะ แหลมเจดีย์ แหลมเจดีย์ พิจิตรนะคะ <laughs> มาไกลถึงพิจิตร ร้านน้องนัทนะร้านน้องนัทน่าทานมากเลยค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานสูตรเข้มข้นนะคะ ของป้าแบมนะคะ น้ำลายไหลเลยค่ะ หอมกลิ่นปลาร้านัวๆปลาร้าทำเองป่ะคะเนี่ย
สั่งเขามาจากเชียงใหม่
โอ้โหปลาร้ามาจากเชียงใหม่เลยนะคะ สุดยอดค่ะ ไว้จะได้เป็นขาประจำน้องนัทนะคะโชว์ถุงหน่อยค่ะ โชว์ถุงหน่อยค่ะ โอ้โห ถุงเบ้อเร่อ20 บาทเองนะคะ ได้มาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอโรยถั่วดินนิดนึงค่ะลูกโรยถั่วดินนิดนึง ชอบถั่วดินค่ะ ชอบถั่วดิน โรยถั่วดินนิดนึง ขอบคุณค่ะ น่าอร่อยจังเลยนะคะแวะมาได้นะคะ แหลมเจดีย์นะคะ ร้านน้องนัทนะคะ มีข้าวเหนียวส้มตำของหวานนะคะมะยมดอง มะม่วงดอง มาได้นะคะ อุดหนุนกันได้นะคะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่นะคะ น่ากินน่าใช้นะคะมาใช้บริการกันได้ค่ะ ต้มข้าวโพดด้วยนะคะ แวะมาอุดหนุนกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ